โอเคกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Kena Bridge of Spirits อีกแล้วนะครับ ซึ่งหายไปนานมากเลยนะ นี่เป็น part ที่สามแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าจำได้คร่าวๆ น่าจะเป็นไปตามหาพี่ชายของเจ้าเด็กสองคนนี้นะครับ ก็ชื่ออะไรจำไม่ได้ ทาโร่หรือยังไงนี่แหละครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกับ น้องสองคนนี้อีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน นะ
Maybe Mister Rusu can help us. His house is up that way.
บางทีคุณลูคุณลูซูช่วยพวกเราได้บ้านของเขาอยู่บนนั้น โอเคนะครับ ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับเขาจะให้หา ของสามชิ้นมาแล้วก็อัญเชิญนะครับ อัญเชิญพี่ของเด็กสองคนนี้ตรงกลางเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้เลยนะครับ มีเรวบรวมเครื่องรางทั้งสามนะฮะ part นี้ก็คงจะเอาแค่อันเดียวแหละนะครับ ผมที่ว่าไว้นะ คาดว่า น่าจะอันเดียว แล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่าปุ่มมันกดแล้วยังไงบ้างนะฮะ ก็คือแบบต้องมารื้อฟื้นกันใหม่หมดเลย โอเคนะครับ เอ่อ ทางนี้น่าจะไปได้ ปึ๊บ โอเค ตรงนี้ ทางนี้ก็เป็นทางขึ้นมาเนาะ แล้วก็ เรารวบรวม เจ้าตัวน้อยได้กี่ตัวแล้วนะ ถ้าจะไม่ผิดก็ประมาณเก้าตัวหรือเปล่า อันนี้ไงนี่ไงนี่ไงได้แล้ว คืออะไรอ่ะ เก็บของเหรอ อ๋อ นี่ไง นี่ไง อ๋อ ให้อาหารเหรอ โอเคครับ แล้วก็ตรงไปตรงนู้น มันวิ่งไม่ได้หรือยังไงเนี่ย คือ คือผมอยากวิ่งได้มากเลยอะ อันนี้คือวิ่งของเขาแล้วไง ภูเขาลูซู นี่ไงครับ เมื่อกี้นี่ที่เขาบอกไว้นะว่าให้ไปหาลูซูนะบนภูเขานะครับ อันนี้จะเป็นอะไรอ่ะ นี่ไง quest ตามหาลูซู พูดคุยกับลูซูเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องรางของทาโร่ อ่าจริงด้วย เอ้ผมจำได้ไงวะเนี่ย เออ นะ พี่ของเด็กสองคนนี้ชื่อทาโร่นะครับผม เราต้องอัปเกรด อัปเกรด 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 ตอนนี้เรามีอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบอย่างนั้นเหรอ เออ เนี่ยของเขาวิ่งตีได้ทำไมผมยังวิ่งไม่ได้วะ เออ รู้ว่าผมยังไม่รู้ว่ามันกดตุ่มไหนกันแน่ อันนี้ใช้หนึ่งร้อยเป็นการชาร์จ เอ้ยผมว่าน่าจะดีเหมือนกันนะ หรือว่าวิ่ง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 ได้ที่ขวา วิ่งที่ขวาดีกว่า เออร้อยหนึ่งไปปลดล็อกไปเลย เดี๋ยวค่อยเก็บใหม่ได้เนาะ โอเคครับ ได้แล้ว อย่าลืมนะฮะตรงนี้เป็นการจุดพักอัปเกรดนั่นเอง ผมรู้ว่า save ทุกครั้งเลยเชื่อดิ อ่า ตรงนู้นว่ายน้ำไปได้ใช่ไหมอ่ะ หลังๆเริ่มมี puzzle เยอะแล้วนะ แบบ ทางนู้นมีอะไรอ่ะแต่มันต้องว่ายน้ำไปอ่ะ ผมว่ามันช้ามากเลยนะว่ายน้ำเนี่ย โอเคเดี๋ยวค่อยไปแล้วกันเนาะ เราไปตามทางก่อนแล้วกันอย่าเพิ่งนอกลู่ เดี๋ยวมันจะยาวไปซับเปล่า เฮ้เสียงอะไรอ่ะ มันมีตัวอะไรกระโดดด้วยได้ยินใช่ไหมครับ เห็นแวบๆเหมือนกัน แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ นี่ไงแต่ข้างหน้าเนี่ยคือบวกแน่ๆฮะ แล้ว แล้วมันเล่นนานแล้วอ่ะโอ้โหเจริญเจริญอ่ะบอกเลย กดอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นพ่อหนุ่ม จับไม่ได้ กดบล็อกตัวอะไรแล้วนะเดี๋ยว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  ไอตัวนี้มันต้องชาร์จตี โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหอะไรเนี่ยฮัลโหล อือ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแครอทจัดการก่อนครับ เออไม่งั้นมันสปอนไม่หยุดแน่ไม่ไหวว้าวว้าวว้าวไอตัวใหญ่ เออ perfect perfect ครับ perfect counter มายังไงต่อ เอ้ยโอ้โอ้โอ้กันทันกันทันกันทัน อุ้ยโอ้โหตีโคตรแรงเลยเดี๋ยว อ๋ออ๋อ ยังไม่ตาย อ๋อ ผมจะ หยุดกดทำไมวะ คือเมื่อกี้หยุดกดอะหยุดกดแล้วโดนตบเลยอะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ให้อภัยนะครับเพราะว่า ไม่ได้เล่นนานนะ อาจจะงงๆหน่อย โอเค เอ้ยเดี๋ยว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 เราอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบตีเอาเอาเอาจัดการมันยังไม่ล็อกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ล็อก เราต้องจัดการไอตัวไอตัวโล่ก่อนเอ้ย อืมตัวโล่แตกแล้วว้าวว้าวอืม ใช้ โอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายอีกแล้วครับ ไม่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  เดี๋ยวเดี๋ยว ให้ตายเถอะ เอ้ยได้อยู่โอ้ คุณผู้ชม <laughs> อะไรวะเนี่ยผมจะตายบ่อยเกินไปแล้วนะ ผมจะตายบ่อยเกินไปแล้วนะ สองรอบอะจะบ้าตาย ก็อย่างว่านะเล่นแบบโหมดยากสุดอะ ถ้าเล่นแบบโหมดธรรมดาผมผ่านไปแล้วเนี่ยจริง มันตีแรงมากอะพวกเนี้ย เฮ้ยใจเย็นโอ้โห แตกไปดิครับว้าว โอ้ยจะปั๊บปั๊บจะปั๊บปั๊บโอ้โอ้ยโดนอะไรอ่ะ ได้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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมโอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยกดหลบไม่ทัน โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้จะตายอีกแล้วคุณผู้ชมจะตายอีกแล้ว ไอตัวใหญ่ใช่ไหม ใจเย็นครับพี่น้อง โอ้ยโอ้โห my god เดี๋ยวผมต้อง กันอย่างเดียวได้ไหม โอเคโอ้ยจะวัดจะจะวัดไม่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  เอ่อจะทำยังไงดีทำยังไงดี ใจเย็นครับใจเย็นครับแป๊บหนึ่งนะครับนะ เราเราทำอะไรตรงนี้ไม่ได้เลยเหรอ ต้องบวกว่ะต้องบวกว่ะ เอออย่าเพิ่งใจเย็น ยิงได้ไหมยิงไม่ได้ยิงก็ไม่ได้ อ้อ ว้าว เดี๋ยว ว้าวเดี๋ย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 ว อุ้ย อ่า ได้แล้ว โอ้ยอะไรเนี่ยฮัลโหล นี่ผมจะมาตายอยู่ตรงนี้เลยแบบซ้ำๆไม่ได้นะครับ โอ้ย เหนื่อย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  ตายไปให้หมด เก็บทีละตัวแล้ว อันนี้ยังยังกดไม่ได้ โอเคเดี๋ยวไล่เก็บทีละตัว โอเคได้ เออ โอ้ไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นมันตีไกล ตีไกลเหรอ ผมทำอะไรได้เนี่ย โอเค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  ตัวใหญ่ว่าไงครับ ว้าว ว้าวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นครับ ตรงนี้ทำอะไรได้บ้างทำทำไม่ได้เมื่อกี้เราทำอะไรได้วะ โอ้ยจะมาแตกโอ้โห ตรงนั้นมันอะไรอ่ะ เราทำอะไรไม่ได้นี่นะ เออเออผมหลบเอาแล้วกัน เว้ย หนึ่งสองถอยโอเคหนึ่งสองถอย เออเล่นอย่างนี้แม่งเลย โว้เล่นอย่างนี้ตั้งนานก็จบแล้วเนี่ย เออโอ้จะบ้า ตายไปกี่รอบนะสามรอบใช่ไหมคุณผู้ชม ให้ตายเถอะ โอเค ตู้แตกไส้หนู โอเค นี่ยังไม่ไปไหนเลยเนี่ยได้ตายสามตัวแล้วเนี่ย โอ้โห แล้วผมยังวิ่งไม่ไปเลยคุณผู้ชม วิ่งไงวะ
One of Taro's memories.
หนึ่งในความทรง จำของทา
I should see where it leads me.
โร่ดูซิว่ามันจะพาไปฆ่าไปไหน อืม พาไปไหนกันนะ ไปแล้ว ปัจจุบันก็ยังไม่รู้นะครับ วิ่งตัวไหน <laughs> ผมจะไม่ทนอีกต่อไป การควบคุมฮะ อ่า โจมตีเบาหรือชั่นกระโดดหลบวิ่ง วิ่งกดเมาส์กลาง ไม่กอด ใครจะไปรู้วะ เดี๋ยว กดเมาส์กลาง นี่ไง แล้วใครมันจะบ้ากดเมาส์กลางตลอดวะ โอเค ไม่น่าช่างมันแล้วกันนะฮะ เมาส์กลางก็เมาส์กลาง ผมก็ว่าอยู่ อัพท่าวิ่งมาทำไมมันไม่วิ่งให้นะ เข้าใจแล้วต้องวิ่งเองครับ กดเมาส์กลางด้วย ทางนี้ไปไหนอ่ะ ขึ้นไปได้ไหม เกือบ เกือบขึ้นได้ครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไปทางนู้นละ ตามลูกไฟไปดีกว่านะครับ ใช้หน้ากากนะครับ กดตัวที มองลอด เหมือนผ้ายันนะ ดูสิ หยดน้ำ หยดน้ำอะไรสักอย่างอ่านไม่ทันเมื่อกี้ สัญญาณของการเจริญเติบโต เฮ้ย คนนี้หรือเปล่า ใช่ไหม ความตายนำไปสู่การเริ่มต้นใหม่เสมอ น่าจะเป็นความทรงจำของทาโร่นะครับ เมื่อกี้น่าจะเป็นทาโร่หรือเปล่า นะครับ เพราะว่าอยู่กับเด็กสองคนนั้นด้วยเนาะ อ่า ใช้ยังไงแล้วนะ ใช้เป็นเจ้าล็อตตัวใหญ่นะครับ ไปกระแทก กระแทกสิหนู เออ กระแทกไปครับ ไปไหนต่อ อุ้ยอุ้ยโอ้โอ้เจ็บบ่อยนะเราเนี่ย อืม แล้วบังคับ ยากยากนะ ตรงนี้เดี๋ยวต้องมา ต้องมากระแทกตรงนี้อีก โอ้ มันไกลมากเลยคุณผู้ชม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มันบังคับยากอะ ผมไม่ได้ใช้จอยไง คือถ้ามันใช้จอยผมคิดว่ามันน่าจะบังคับง่ายกว่านี้ เนี่ยเวลาบังคับมันต้องลากเมาส์อย่างเงี้ย เข้าใจไหมคุณผู้ชม ลากเมาส์ ลากเมาส์โคตรยากเลย ไป ไป ไปเร็วอีกนิดเดียว ไป ฮึบ ฮึบ กระแทก เออ ตรงนี้เราจะได้อะไร โว้ ได้เพชรนะครับ โอเคเลย ไปต่อครับ มันมีเหนื่อยไหม ผมอยากรู้เหมือนกันนะ ถ้าวิ่งแบบวิ่งนานๆเข้ามันจะมีเหนื่อยไหม ตรงนี้ขึ้นไม่ได้อ่ะ คือเมื่อกี้เรามาจากทางนี้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องขึ้นไปทางนี้ถูกไหม ถูก โอเค พูดเองเออเอง อ่า ต้องกระโดด แล้วแล้วจะมีไว้เพื่ออะไรอ่ะ ตรงเนี้ย ตรงนั้นก็ขึ้นได้ปะ อืม ทางมันชักเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคุณผู้ชม อ๋อ เข้าใจแล้ว ทางมันสไลด์เลยเราต้องวิ่งกระโดดตรงนี้ไง เข้าใจแล้ว ว่าทำมีไว้ทำอะไร ปึ๊บ ไปต่อครับ วิ่งไปเลย คือถ้าลงพลาดปุ๊บ เรานี่เลยอ่ะ เรา เราจะ เขาเรียกอะไร จะสไลด์ลงไปทันทีเลยนะฮะ โอเค ไปต่อครับ โอ้โอ้โอ้ อ่า ใช้ล็อตไป จะล็อตไปเอาผลไม้มา ผลไม้ก็จะเพิ่ม อ่า แต้มให้เราเผื่อไว้อัพด้วยนะครับ เมื่อกี้นี้ หรือผมจะไปอัพดีวะ ใช่ไหม เอ้ย ไม่ได้ดิ ผมลืมไปว่า มันอัพที่เสา
What's wrong with Rusu's house?
เกิดอะไรขึ้นกับบ้านของคุณ ลูซูเนี่ย
Trees look funny.
ต้นไม้ดูแปลก
Let's keep going.
ไปกันต่อเถอะ เอาเจ้าเด็กเข้ามาด้วยนี่นะ วิ่งดองแดงดองแดงเลย ไหนอะบ้านคุณลูซูอะ บ้านคุณลูซูอยู่ข้างบนนั่นใช่ไหม ชิวปุ๊บ โอเค แล้ว เฮ้ เฮ้ ยังไงอะ สไลด์ลงไปเหรอ ใช่เหรอ เอ๊ะ เดี๋ยว <laughs> ใช่ไหมเนี่ย ผมว่าไม่ลองก็ไม่รู้ อ่า เอาวะ สไลด์ก็สไลด์ คือแบบกระโดดไปถึง ไม่ถึงตรงนั้นแน่ๆ ไม่ถึงอยู่แล้วอะ ไม่ใช่แล้วมั้ง ตกอย่างเงี้ย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย ตกได้ตกดีจริงๆนะคนคนนี้ หรือว่าต้องไปทางนู้นวะ ไม่รู้ครับไปมั่วแล้วคะเนี้ย อ่า ตรงนี้ นี่ไงมันมีให้เกาะตรงนี้ไง ผมว่าใช่ มันต้องใช่แน่ๆ ตรงนี้ไง ไป ไปต่อครับ ฮึบ นี่ไงบอกโอ้ย มาตรงนี้ก็จบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ย เสมือนเป็นเกม Dark Souls ยังไงก็ไม่รู้ นี่ Kena นะฮะ ไม่ใช่ Dark Souls ตายบ่อยกันไปแล้วลูก ไปฮึบ เมื่อกี้ผมลืมกดแบบ spacebar สองครั้งไง ไปกดแบบเหมือนไปกดซ้ำอีกรอบหนึ่งอ่ะ เลยมันไม่นับให้อ่ะ โอเค อ้อมมานี่นะครับ แล้วก็ ขึ้นด้านบน ไปทางขวา ชึบ ขึ้นด้านบน ฮึบ ตอนนั้นมีตัวน้อยอยู่ ตัวน้อยเขาทำอะไรอ่ะ อ่า ไม่มีอะไร แล้วยังไงครับ ไปไหนต่อ เอาตรงนู้น ตรงนู้น ไปแล้ว เจอแล้ว วุ๊บ ปุ๊บ เกาะเลย จึ๊บ ยังไงต่อ ปล่อย ฮึบ มาด้านข้าง กระโดดเกาะ ไปต่อ อ๋อ คือแบบเราต้องอ้อมเลยเนาะ อ้อมไปให้ถึงตรงนู้นอะนะ มันมีขาวๆตรงนั้นอยู่ ไปขึ้นไปครับ ขึ้นไปฮะ ขึ้นไปอีกรอบ เอาขึ้นไปอีก โอเค ตรงนี้แล้ว ชึบ ชึบ อึ๊บ อึ๊บ ตรงนี้ขึ้นได้ไหมอะ ได้ได้ได้คุณผู้ชม มันมีอะไรด้วย อ่า ใช่ไหม ใช่สิ มันมีทางนู้นด้วยนะ แต่ผมไม่ได้ไปนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นทางสายหลักหรือเปล่า แต่ตรงนี้หลักแน่ๆ หลักแน่ๆ แต่คุณผู้ชมที่ดูอย่าเพิ่งหลับนะครับ <laughs> โอเค ขึ้นต่อครับ ไปต่อเลย นี่ไง ทางสายหลักแน่ๆ ชัวร์ ผมว่าใช่
There she is.
เธออยู่นั่น เฮ้
Hmm. The bridge is broken.
สะพานมัน พังอะบางทีพวกล็อตก็คงช่วยได้นะ
Maybe the lot can help.
เอาเลยเจ้าล็อต
Woohoo!
วู้ฮู้ อะไรไงต่อ
Hurry! I don't think they can hold it for long.
เร็วเข้า ข้าว่าพวก พวกเขายื้อไว้ได้ไม่นานนะ ไป โอเค ตามหารูซู อุ๊บ เรียบร้อยฮะ เจ้าล็อตมานี่ละ อ่า ด้านหน้านี้ผมว่า มันต้องมี งานเข้าอีกแน่ๆ
This bag is tiny.
เป้ใส่ ของนี่มีขนาด
It looks like it could have belonged to one of the children.
เล็ก ดูเหมือนว่าจะเป็นของเด็กบางคนนะ ไปต่อแล้วครับ ไอ้นั่นไง เป็นเหมือนลูกไฟนั่นอีกแล้วนะครับ ผมว่างานงอกแน่เลยตรงเนี้ย
That corruption is powerful.
การเสื่อมสภาพที่มันรุนแรงมีคงมีเครื่องรางอยู่แถวนี้ข้าต้องหา
There must be a relic nearby. I need to find another way around.
ทางผ่านไปให้ได้ นี่ไง เราต้องใช้หน้ากากตรงนี้ด้วยนะครับ ใช้เลย
The forest has become too dangerous, Taro.
ป่ามันอันตราย มาก กว่าเดิมทาโร่
The village is the safest place for you.
หมู่บ้านเป็นที่ ปลอดภัยที่สุดสำหรับเจ้า
If you hurry, you can make it back before sundown.
หากเจ้ารีบไป เจ้ากลับ จะกลับมาทันก่อนตะวันตกดิน
I'll come for you when my work here is done.
ข้าจะมาหาเจ้าเมื่องานของข้าเสร็จสิ้น อันนี้ใครเป็นพ่อเหรอ หรือว่าคุณลูซู แต่เขาพูดกับทาโร่อะ หรือเป็นพ่อ หรือเปล่า ไม่รู้ฮะ เราก็ต้องมาหาความจริงกันดูว่าเขาเป็นใครกันแน่นะ ตรงนี้สามารถ อ่า เราสามารถ teleport ได้นะครับ ก็คือ fast travel ได้นั่นเอง แต่เราไม่รู้จะไปไหน เราก็ต้องไปเดินหน้าไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ตรงนี้เป็น โต้กลับจากปัดป้อง อือฮึ ผมว่าผมอยากอัพเนี้ย ผมอัพเลยดีกว่า มันเป็นการชาร์จโจมตีแบบใช้ล็อตช่วยด้วยไง ผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากๆในการใช้เลย ตรงนี้เราไปไม่ได้นะครับ ทางไหนเราไปได้บ้างอะทางนี้ก็ไปได้ไหม แต่แบบทางมันไม่น่าไปเลยอะจริง มีเสียงคนไอด้วยคุณผู้ชม หรือว่าเราไอ เอ้ยเราไอนี่แหละ เราไอ เราไอ โอ้โห my god นั่นไง งานงอกแล้ว เราจะจัดการมัน เออ เฮ้ยเจ้าหลบก่อน โอเค แตก โล่แตกแล้วเสร็จแล้วครับ โล่แตกแล้วเสร็จแล้วครับ ยัง ยังเผาไม่ได้ เฮ้ย อะไรเนี่ย ตัวสีฟ้านี่คืออะไรเนี่ย โอเค มีแตกด้วย แล้วก็ใช้เจ้าล็อตใหญ่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวผม ผม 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 ผมจัดการอันนี้ก่อน เอาแตกไปดิครับ แตกไปดิครับ โว้ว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 ใจเย็นพ่อหนุ่ม โอ้ย ไอ้ ไอ้บ้า ตัวไหนมัน เอ้า เจอแล้ว นี่ไง ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค แตกสอง เดี๋ยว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 ชาร์จ อุ้ย บ้าเอ้ย ไปจับหลบทัน แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ผม อืม ตี หน้าสั่นไป โอ้ย อุ้ย เดี๋ยวหน้าสั่นแทนละ แตกไป หมดสักทีเถอะนะ แล้วเดี๋ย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 วผมจะจัดการอันใหญ่สิครับ เออ อันที่เป็นปัญหาที่สุด มันก็หายไปเลย <gasps> เหนื่อย อ่า มัน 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 ตรงนี้มันไม่ ไม่ ไม่ได้อะ เดี๋ยว นี่ไงนี่ไงนี่ไงอ่าเอามาไว้ตรง เดี๋ยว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  เอามาไว้ตรงนี้ come on มาเดินมาเดินมาเร็ว โอเคแล้วก็ปล่อยครับแล้วก็หลังจากนั้นเราจะไป อ่าปล่อยพลังอีกรอบหนึ่งเนาะ นี่ไงมันให้สะท้อนโอเคครบแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันด้านในมีอะไร จุดไฟด้วยจุดไฟด้วย ลงไปได้ไหมไม่ได้ จะบ้าเหรอลงไปก็ตายดิ มืดจัง โอเคเดี๋ยวน่าเห็นขาวๆอ่ะ โอเคไปต่อครับ ตรงนี้อะไรก็ไม่รู้ อู้ แล้วโอเคถึง อึ๊บ สะท้อนไป ไปทางนู้น โอ้ตรงนี้เดี๋ยวนะบอสไฟบ่นี่ ตัวอย่างวะเนี่ย บอสไฟชัวร์เลยเนี่ยบอสไฟ เฮ้ยใจะเย็นพนม แหมมุดหนีไม่กอด แน่จริงอย่ามุดสิครับแน่จริงอย่ามุดสิครับ แน่จริงอย่ามุดสิครับมุดไปไหนล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการตัวน้อยก่อนมันน่ารำคาญนะครับ ไปไหนครับ เนี่ยดูมุดดิโอ้โหไปไหนครับ จะมุดไปไหนอยู่ไหน ไอ้ไอ้นี่นี่ อ่ะตีมาตีมา เออมันต้องโดนตีมันต้องโดนตีมันมันปล่อยลูกสมุนออกมาก่อน โอเคไปอยู่ไหนละ ยิงมายิงมาดิ อืมตอกหน้าสั่นไปเดี๋ยวเราต้องต้องลูกสมุนด้วยมันก็ไม่เท่าไหร่นะ ไม่รู้มันจะมีเฟสสองหรือเปล่านี่แหละผมกลัวมันจะมีเฟสสองนี่แหละ ตบไปเด้ ผมว่าลูกน้องแม่งโหดกว่าบอสอีกวะเนี่ย ลูกน้องมาเยอะแม่งโคตรโหดเลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไอ้ไอ้ไอ้โอ๊ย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 มันไปอยู่นู่น อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหรู้แล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอ๊ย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  แหมมีขึ้นอุบไปปล่อยข้างบนด้วยหมอนี่ ลายนักนะ เดี๋ยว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  อืมแตกไปโอ้โหมันปล่อยลูกน้องมาเต็มเลยคุณผู้ชม มันอยู่ไหนอีกแล้วเนี่ย โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เมื่อกี้เราว่านายกากเราขอโทษด้วยนะแม่ <laughs> มุดเลยของมันอีกแล้วเนี่ย ไปไหนแล้ว โอเค อีกนิดเดียวครับ ประมาณ อ่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตบ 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 อีกนิดเดียวครับ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตีมา ตายไปดิ โอ้โห my god ตีลูกน้องด้วย โอเค ระเบิดแตกไป ผมว่าลูกน้องก็ยังโหดกว่าบอสอยู่ดีเลยนะ <laughs> เพราะว่าลูกน้องฆ่าผมเป็นสามรอบเลยนะ โอเค มาตรงนี้แล้ว อ๋อ มันคือลิฟต์เหรอ หรือว่าขึ้นไปหาคุณรูซู คุณรูซูอยู่ข้างบนแน่ๆเลย เพราะว่าเด็กสองคนนั้นว่าคุณรูซูอยู่ข้างบนเนาะ นี่ไง
Hey, Kena, you made it.
โอ้ เดี๋ยว เคน่า จะทำได้เข้าเราเจอคุณรู
I think we found Mister Rusu.
ซูแล้ว
Come on, this way.
มาสิ ทางนี้ โอเค นะฮะ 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 โอเคครับผมก็ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้วนะครับ ก็สำหรับ Kena Bridge of Spirits นะครับ ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครที่เข้ามารับชมนะครับ ถึงตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ช่อง nerogamer ที วี ด้วยนะครับ ก็ถ้ายังไงนะครับ อย่าลืมติดตามรับชม Kena Bridge of Spirits กันด้วยนะครับ ผมจะมาลงเรื่อยๆนะครับ แต่อาจจะมีแบบช้าบ้าง แต่ไม่ต้องห่วงครับ ลงจนจบแน่นอน โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้กล่าวสวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า